สวัสดีครับทุกคนครับ ทุ่มกว่าๆวันนี้ผม มาสร้างบรรยากาศที่ ข้างสระน้อยๆของผม เนี่ยมีเสียงน้ำตก ได้ยินไหมฮะ วันนี้ผม สมมุติว่า สมมุติตัวเองว่าเป็นเจ้าชาย เจ้าชาย แถวแถวอาหรับอะ <laughs> มีพระราชวังอยู่ กลางทะเลทราย ที่ใดสักแห่งหนึ่ง กำลังจะเสวย ภัตตาหารเย็น ภัตตาหารเย็นอันนี้ก็ ซื้อมาสองวันแล้วแหละ เพิ่งจะกินสลัดแม่ค้าขายที่ตลาด ตลาดนัด แต่วันนี้ผมก็จะสมมุติว่ามันเป็นอาหารชั้นดีมีแพะมีแกะมี อะไรย่าง เจ้าชายแถวนู้นเขาชอบกินเนื้อแพะใช่ไหม เนื้อแพะเนื้อแกะ พวกอาหรับผ้าโพกหัว พวกนี้รวย ไม่ต้องทำอะไรมาก เกิดมาก็รวยเอาเพราะมีน้ำมันขายน้ำมันอย่างเดียวไม่ต้องทำงานหาอะไรเลย <laughs> ไม่ต้องใช้ความคิดอะไรมากมายเลยขายน้ำมันอย่างเดียว รวย แล้วก็มีเงินซื้อทุกสิ่งทุกอย่าง สร้างพระราชวังสร้าง บ้านสร้าง ฮาเลมโอ้โห ซื้อหญิงไปไว้ ตึม เพียบ เดินไปห้องไหนมีแต่ นั่นแหละเสวยทั้งเสวยพวกนี้เขาจะไม่กินเหล้าไอ้ดูดดูดบุหรี่ ก็ดูด ซิก้าตัวมันเป็น ราคาเป็นหลายหมื่น <laughs> พวกเนี้ยเขาไม่กินเหล้าเพราะเขาเป็น นับถือศาสนาที่ไม่กินเหล้าอ่ะ พูดง่ายๆแต่เอาหญิงอ่ะเอาเอาหญิงเก่ง เพราะมีเงินอ่ะซื้อไปไว้ แถวบ้านเราก็มีนะไป ไปหานั่นน่ะ มีอยู่หลายคนนะเคยได้ยินข่าวเหมือนกัน โอ้โหแต่นี่ถ้าไม่กินวันนี้มันจะเสียแล้วมั้งเนี่ย ซื้อมาสองวันแล้ว อ่ะ ยังไงก็เจ้าชายมันก็ต้อง แดกได้ทุกสถานการณ์นะเพราะว่าเนี่ยมัน ผมสมมุติไว้แล้วว่ามันจะต้องเป็นเนื้อแพะเนื้อแกะเนื้อไก่งวงเนื้อ ห่านเนื้อเหี้ยอะไรไม่รู้ล่ะที่แถวนู้นเขาชอบแดกกันน่ะ พวกรวยๆอ่ะ นี่ผมก็จะมากินเป็น ไม่ใช่อะไรหรอกมันร้อน มันร้อนมากวันนี้ <laughs> ไม่มีที่ไปแล้ว จะร้องเพลงอยู่ในห้องก็เนี่ยนั่งนั่งตรงนี้ก็ยุงเยอะเนี่ย เนี่ย หน้าร้อนยุงเยอะมากเลย ก็เลยมาทักทายเพื่อนๆเลยก็เพื่อให้มันมีรสชาติหน่อยก็หาอะไรที่มันแบบ สมมุติ <laughs> สมมุติเอาอะ <laughs> เมื่อมันเป็นจริงไม่ได้ก็ต้องสมมุติเอา นี่บ้านผมอยู่ติดถนนเนี่ยวิ่งไปวิ่งมา ประกาศขายไปแล้วไอ้เหี้ยไม่มีใครมาซื้อสักที ซื้อยากซื้อเย็นเหลือเกินบ้าน จะให้ใครลดราคาให้แบบ ขายนาทีทองอะไรเงี้ย อ่า ก็ ขายไม่ได้ก็เอามันไว้เงี้ย เดี๋ยวนี้ราคาบ้านแพงมากครับพี่น้องผมเข้าไปดูในกลุ่มซื้อขายพวกนี้ถ้าไม่จำเป็นอย่าเข้าไปเสียอารมณ์ พวกนายหน้าพวกอะไรมันทำให้ที่ดินแพง ของผมนะถ้าเทียบแบบเทียบแบบ ตัวต่อตัวเลยนะอ้าวบ้านบ้านติดถนนดำอ่ะพูดง่ายๆถนนทางหลวงชนบทนะ ถึงไม่ได้อยู่ในเมืองแต่ก็อยู่ในเทศบาลของของตำบลนะ เออ เปรียบเทียบราคาเนื้อที่สองสองงานเนี่ยก็คือเกือบครึ่งไร่อ่ะพูดง่ายๆสองร้อยตารางวาครึ่งไร่ แล้วพี่น้องเข้าไปดูในกลุ่มที่มันซื้อขายกันนะ ไอ้เหี้ยบ้านประกาศแม่งอยู่กลางทุ่งนาบอกอยู่ในเมือง สามสิบห้าสิบตารางวาหกสิบตารางวาขายล้านกว่า บางคนก็สองล้าน เนื้อที่นิดเดียวนะแล้วบ้านก็ใช่จะสวยนะ <laughs> บ้านแม่ง คือดูไม่ได้อ่ะพูดง่ายๆอ่ะ เออ ประกาศขายมันก็ นั่นแหละแล้วมาเทียบกับของผมนี่มันโอ้โหคนละเรื่องเลย ใครไม่เอาก็ช่วยไม่ได้อ่ะเพราะว่ามันก็ มันเป็นสิทธิ์ของเขา <laughs> คนบางทีมันมีเงินมันต้องโง่โง่ด้วยชอบไปซื้อบ้านที่มันแบบ ท่านไปดูบ้านจัดสรรแล้วกันนะที่มันขายนะ ขายตาม ประกาศขายในตามตัวจังหวัดเนี่ยบอกอยู่ในเมืองจริงไม่ได้อยู่ในเมืองหรอก เนื้อที่มีนิดเดียวห้าสิบหกสิบตารางวา ถ้าสวยหน่อยถ้าดูดีหน่อยมีสองสามห้องน้ำ สองห้องสามห้องนอนสองห้องน้ำอะไรเงี้ยก็ราคาสองล้านขึ้น สองล้านขึ้นแล้วได้ที่ดินนิดเดียว แล้วก็มีห้องอยู่แค่นี้ แล้วก็บ้านอยู่ทางถนนแคบๆอันนี้ออกไปนี่เจอถนน <laughs> วิ่งเข้าในเมืองสิบนาที เออ ไปอำเภอนี่ก็สิบนาทีก็ถึง ในหมู่บ้านนี่ก็หมู่บ้านใหญ่ มีทุกอย่างขายเสร็จสรรพทุกอย่างก็ เท่ากับอำเภอหนึ่ง เข้าไปในตัวจังหวัดก็ไม่แพง ไม่ไกล แต่ผมเชื่อว่ามันต้องมีใครที่ตาถึงสักคนเนี่ยแล้วก็มาแล้วจะบอกว่าโอ้โหนี่ สุดยอดของ ทำเล กำลังจะ เสวยภัตตาหารเย็นเลยลามไปเรื่องบ้านแล้ว <laughs> มันขาย ขายยากขายเย็น ขายขายไม่ได้สักที เอาไม่ไม่ขายก็ได้นะพี่น้องถ้าใครมีแบบว่าเอาเอามาแลกกันก็ได้นะ <laughs> โอ้นี่ปลาเข้าไปเจ็ดนาทีแล้วโอ้พอแล้วพอแล้ว